ตอนนี้น้องเฌอแตมมาเลือกชุดนักเรียนค่ะ
เออนี่พอนี่พอดีเนาะ
ได้ไหมคะ สวยไหมชุดสวยไหมคะ สวย
เอาอย่าเพิ่งไป
อ๋อมาช่วยแม่เลือกก่อนเร็ว เอาชุดไหนดี เอาไปซื้อที่บิ๊กซีนะครับ เฌอแตมเสื้ออย่างนี้สวยไหม อันไหนนะอันไหนนะ กระโปรงอยู่ไหนกระโปรงอยู่ไหนคะ อยู่โซนไหนอยู่โซนไหน น้องเฌอแตม ตอนนี้เลือก สั้นไหมสั้นไหมเราลองวัดดูหน่อยวัดหน่อยคุณแม่หนูวัดหน่อย วัดดูหน่อยวัดดูหน่อย คุณแม่เลือกซื้อก่อนเร็ว เดี๋ยววัดกางเกงหน่อย ได้ไหมคะ ให้แม่วัดก่อนเร็ว ซื้อชุดนักเรียนเตรียมเข้าอนุบาลนะครับ
ใส่ได้พอไหมเนี่ย
เดี๋ยวลองวัดดู
เอานี่ออก ทดลองได้เหรอ แต้มเฌอแตมมานี่
ลองก่อนลองก่อนค่ะ
ถอดรองเท้า เปิดทดลองมาทดลองมา ลองใส่รถ ทดลองหาเนี่ย
ลองใส่ดูค่ะ ได้เปล่า ได้ไหมคะ
เอาลอง
เอาตัวไหนนะเอาตัวไหนนะ อ๋อได้แล้ว ได้ชุดแล้วค่ะ ถุงเท้าได้ยังคะ ได้แล้วชุดนักเรียน จ่ายตังก่อน สมาชิก ได้แล้ว มันจ่ายตังค่ะ ชุดนักเรียน ได้แล้วชุดสวยชุดสวยไหมคะ ใครซื้อให้คะ
แม่ซื้อ
ซื้อแม่ซื้อให้รอแม่หน่อยรอแม่หน่อยรอแม่หน่อย ได้แล้ว เตรียมเข้าอนุบาลค่ะ